วันนี้วันเกิดพี่โทนี่นะคะ แล้วก็เป็นวัน จดทะเบียน วันจดทะเบียนสมรสของพี่โทนี่กับพี่ยุ้ย เมื่อเช้าไปจดทะเบียนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาทานอาหารกลางวันกันค่ะ ที่วอร์ดิงบอร์กนะคะ เป็นร้านอาหารอยู่ติดริมทะเลสาบเลย บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวไว้พาทุกคนไปดูนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านนะคะที่เรามา อันนี้ก็น่า
Ej, jeg tror.
วันนี้มาร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารริมทะเลสาบนะคะที่
Det gør ikke noget. Jeg har stået i vejen. Det var mig.
วอร์ดิงบอร์กนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ด้วยความที่อยู่ติดน้ำแบบนี้ร้านก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเน้นเป็นอาหารเป็นปลา
Yeah.
Tony, what is this?
Eel.
Eel. ปลาไหลอ๋อ yeah.
Smoked eel.
Eel, yeah, I know.
Hot smoke.
Wow. Shrimp อุ้ยใหญ่นะว่าไป
กุ้ง
เออ Very big.
Not shrimp. Not shrimp.
Oh, not shrimp.
No.
What?
No shrimp.
อ๋อกั้งเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้หอย อ๋อ it's shrimp.
Yes.
เขาไม่เรียกว่า shrimp.
That's it. I don't know.
I don't Pangasius. Not sure.
Salmon there, that I don't know if that helps you.
Yeah. Yeah. One more. Oh, grilled salmon.
Yeah. Hot smoked and cold smoked. Herrings,
Ah.
crab,
Uh-huh.
shrimps,
Uh-huh.
and different kinds of salads.
What is this?
Fish balls,
Oh,
like meatballs.
like meatball. Okay.
Hvad er det?
Ja, en fladfisk, det er en pighvar.
Pig, oh, that's a pig one. That's what my mom is getting.
Ja.
Det her, det er jomfruhummer, ikke?
Oh, my mom.
Jo, det er rigtigt.
Oh, okay. Thank you. ก่อนออกจากบ้าน no
เหรอ
ใช่ ก็ตอนอยู่บ้านพี่โทนี่ถามว่าเบียร์ไหม เธอบอกว่า no
No ไม่ที่บ้านไง
อ๋อ
พอออกมาปุ๊บ เบียร์
Now we are talking. Now.
อุ้ยของพี่โทนี่น่ากินว่ะ
Also more.
นี่ของแม่ก็ได้
จ๋า
อ๋อน่าอีทมาก
มีโลก็ได้
Det er bare åbent.
อืม
Det the one where I put all the pepper fruit and onion. I can make something else with it.
อร่อย
King กับ queen ใช่ไหมเมื่อกี้
กินน้อยเหลือเกิน
Is it good? Or
But good. อุ้ย พี่ยุ้ย thank you เธอแบบกัน
All the best
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
คาเฟ่
ไปคาเฟ่ร้านที่สองนะคะ ของคาวเสร็จก็ตามด้วยของหวาน เพราะว่าอยากมาลองชิมขนมว่าจะเป็นยังไง
I have to change that one.
ไปค่ะ เดี๋ยวร้านเบียร์ก่อน อ๋อ
ร้านอะไรนะ
ร้านเบียร์
อ๋อ
จะง่วงเหรอคะ
พามาดูอ่ะ
อ๋อ อันนี้จะพามาร้าน ขายไวน์นะคะ เยอะมาก โอ้โห
Evet.
ไหนอะ
No, she is not getting the 2 liter.
มา กินแล้ว ร้านในที่ว่ามี
Just
กาแฟที่ว่าเราจะซื้อไปกลับบ้าน
a little
อ๋อ
choice.
อยู่ในเนตโต้
Just a little bit of what we have.
ตรงนี้ก็มี
ตรงนี้มันเลี่ยน ไม่ใช่
มันต่างกัน มันไม่เหมือนกันนะ มันมี stout ด้วยนะ เบียร์ stout แต่แรงมาก กินไม่ไหว
No.
IPA
That good? No.
นี่นี่นี่
Citadel med fransk.
ดูตรงนี้
Mange, der er glade for.
Cinnamon
Cinnamon
Du ved ikke, hvilken slags
นี่
Cinnamon.
Altså, om det er sådan meget classic, eller
Session
IPA
Cinnamon คืออะไรนะ
ผง
ที่ใส่ในพะโล้อะ
ไม่เอาหรอก กลิ่นเหมือนพะโล้สิงั้น
ก็ใช่คือ cinnamon ก็ผงพะโล้ไง
แต่มันเท่อะ เป็นเทศกูจะกินเป็นไหมเนี่ย
Den har sådan frugt og bær, ligesom den anden.
มึงก็ช่วยกินไง
แต่แพงด้วยนะ
50
เอาก็50แต่อันอื่น50คนบักใหญ่
ทำไมมึงจะกินด้วยเหรอ
Sådan lidt,
ไม่
har sådan lidt mandarin.
เรากินคนเดียว เราเลือกอะไรก็ได้
กินให้เป็นแล้วกินทิ้ง
โอ้กูกินหมดอยู่แล้วเบียร์
Det ved jeg ikke.
Det der, er det IPA? Eller sådan noget lignende?
Den der, det er en porter.
Porter?
Det der, det er en IPA.
Yes.
Ja.
En Guinness, hvad er det?
Ja, det er sådan, den er meget, jeg har ikke noget, der minder om Guinness. Sådan der.
Tak. My beer. You don't get the beer. My beer.
ไหนคะ โอ้ซื้อกระเป๋า เออพ่ออยากได้ พ่อบอกว่าอะไรต้องราคา1,000ขึ้น เออ นี่ก็สวยนะเนี่ย
โอ้โยสก้อน
ว้าว ไฮ ร้านสวยมาก เป็นเหมือนคาเฟ่
อันนี้ชอบตัวเอง
อันนี้ hot chocolate เป็นไงบ้างคะ
Skal du prøve smag?
ก็อันเนี้ยชอบพี่ชอบอันนี้แต่ว่าอันนั้นมันหวานไป
หวานแบบขาเหรอคะ
It's sticky. Cape.
ก็อันนี้คือเขาไม่ได้มีหลอดให้ใช่ปะ
ไม่รู้แก้วร้อนนะ
ร้อน
Cherry.
And whipped cream.
เชอร์รี่
เชอร์รี่
Cherry.
เชอร์รี่
อร่อยปะ
And hard nougat.
อันนี้
ฮาฟโนกะ
nougat ลองมาชิม
นูกะ
And then she tried the sorbet ice without.
เลมอนซอเบตอร่อยนะ แต่ไม่ได้เอา Thank you. ชิมด้วยกันค่ะ
อาจจะนึกว่าแฟนฉันสั่งมา
Men det er det er gjort det tit.
หนูค่ะ
Okay,
En kage over midten. Men de køber en kage, og så sidder de alle sammen og spiser sammen.
อืม
หวานค่ะ
ฉ่
Hvad hed den der?
Det er kartoffelkage.
อันนี้ลองนะหวานบอกว่าแบบน่าจะกินไม่ได้เราขอกินนะ
Men jeg synes ikke, der er så meget dernede på det geocenter.
เพราะว่าเค้กหวานกว่า อันนี้เลยหวานเบา
Altså,
เมื่อกี้เรากินเค้กที่มันหวาน
så det vil sige faktisk, der ikke er kommet meget mere til siden dengang.
De har kun det hus.
Ja.
ตาลอยเลยหวาน
ขึ้นตา
หวานหวานเบาหวานขึ้นตา
Hvor man går, og så går man til.
Du starter med at gå ned i kælderen, og så går du opad.
Ja, de starter med, er det med vores tid, og så går de.
Jo længere ned du går ad trappen, jo længere ned kommer du til
Ja.
et eller andet.
เธอได้อะไร ได้อะไรเหรอ คืออะไรเอ่ย Thank you.